สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้วันที่1 มกราคม 2566หวยเพิ่งออกไปไม่กี่วันมานี้นะครับ ผม ได้จัดบ้าน และยังค้นพบว่ายังมีเหรียญทองแดงเจ้าพ่อพญาแล สภาพ ดีมากนะครับถุงภายนอก สมบูรณ์ เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์แก่ผู้ที่สนใจ นะครับ มีการตีตราคั่ง นะฮะแล้วเขียนว่า200น่าจะหมายถึง200เหรียญ นะฮะ ลายเซ็นสองท่านตีตาคั่งไว้ ผูกมัดไว้อย่างดีครับ ด้านหลังก็จะปั๊มไว้เหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูไปด้วยกันครับพร้อมๆกัน นี่ฮะ ลายเซ็นของผู้ใหญ่ท่านใด ฝากแสดงตัวด้วยครับ เป็นลายเซ็นเมื่อปี2521นะครับ ดูสภาพครับมาลุ้นกันครับสภาพเป็นยังไง คละกันไปนะครับ เก่าเก็บครับ เดี๋ยวผมจะ นำออกแยกประเภทบล็อกและความสวยงาม และจะนับจำนวนว่า200เหรียญตามที่บันทึกนี้หรือไม่ โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ชื่นชอบ โปรดกดไลค์ โปรดกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อๆไปของเรานะครับ และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่ ทำคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ